พริกพริกลาบ ลาบเหนือนี่ต้องมีมะแขว่น
ถ้าไม่มีมะแขว่นไม่กลิ่นไม่หอม
นี่ก็ใช่นะนี่เครื่องเทศ
นี่หัวดีปลีเครื่องเทศ
อ๋อมีดีปลีด้วย
ดีดีปี
ดีปลี
ดีปลี เอาวันนี้ครับเพื่อนๆช่องแต่งอยู่แต่งกินวันนี้มี กุ๊กมีเชฟพิเศษมาจากเหนือนะครับมีพี่ใหญ่ทางทางเหนือมาเยี่ยมเยียนน้องๆแล้วก็มาทำลาบเหนือให้กิน ดูซิว่าลาบเหนือนี่จะเป็นยังไงบ้างต่างจากลาบภาคกลางลาบอีสานยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน มะแขว่นนี้ต้องโขกนะ
โขกให้ละเอียดก่อน ถ้าไม่ละเอียดจะขม
มันเหมือนเม็ดมันเหมือนพริกไทยนะ
ใช่คล้ายๆกัน
คล้ายๆพริกไทยแต่ว่า ต้องเอามาโขก
กินอะไรกินอะไรกินกินกินข้าว อืม กินบอกไม่ถูกกินเฉพาะ มันกินจะออกเย็นเย็น กินเย็นเย็น ใส่ผสมอะไรพริกนะครับ อืมกินหอมหอมเย็นเย็นนะ หอมเย็นเย็นนะกินมะแขว่นเนี่ย
วันนี้เราได้เชฟมาจากทางเหนือเลยครับมาจากเชียงราย นับว่าเป็นเกียรติมากวันนี้ จะได้กินลาบ ที่แบบว่า
นี่ก็เป็นเกียรติมากเลยให้มาโอ้
ไม่เคยกินมาก่อนเลยเป็นลาบเหนือ เป็นลาบเนื้อนี่แหละแต่เป็นลาบเหนือ
เออแต่งอยู่แต่งกินโอ้ยหลายปีแล้ว
เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับว่า
ตั้งแต่อยู่บ้านสวน
ยี่สิบยี่สิบปี
จะเป็นไงแล้วก็มาดูรสชาติ
สามสิบปีแล้ว
ยี่สิบปียี่สิบปีไปไปสิบสี่มาหกสี่
ตั้งแต่ตรงเสียงต่าง
ในในขณะที่ลาบ
ต้องสับละเอียดเลยนะ
สับละเอียดแล้วก็ต้องเอาเลือดเหยาะไปด้วยเหรอ
เหยาะไปด้วยไม่ให้มันติดเนื้อไอ้ไม่ติดมีดไง
อ๋อ
ถ้าไม่เหยาะมันก็ติด มันติดมีด
ลาบเหนือเขาจะใส่มะแขวด้วย
ใส่ไปแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอากลับเอง แก้มเดี๋ยวแก้มเอา
เขาเขาจัดการของเขาอยู่แล้ว
อ้าวพอ
แควน โรยไปแล้ว
จืดก็เติมอีกเอาเผ็ดเอาเผ็ดในเผ็ดนำ เผ็ดนำเนอะเผ็ดนำ ลาบเหนือถ้าเผ็ดไม่นำก็ไม่อร่อย
เผ็ดนำนี่คือ
เอาเผ็ดไอ้นำเผ็ดนำก็เลยเอาเด็ดขึ้นเอาขึ้นเอาเอารสจัดขึ้นมาก่อน
อ๋อให้รสจัด ให้รสจัดเผ็ด ขึ้นมาก่อน
แต่ผมขอชิมก่อนนะโอ้ลาบเหนียวลาบเหนียว เอาอะไรดีชิมนะชิมมากไปไหม ไม่กินไม่พอแล้ว มาแผ่นพอแล้วโอเคพอแล้วนะกินพอแล้ว มาลองชิมดู โอ้รสจัดรสจัดนี่ตัดนี่ยังไม่จบนะนี่ขนาดยังไม่จบแต่แต่โอเคอยู่
เดี๋ยวรอเครื่องในก่อน
เอาชิมชิม
ไม่ต้องปรุงอีกหน่อย
เชฟแห้งชิมหน่อยเป็นไง
เช็ดแห้งกับท่าห้างโอเคโอเค
เป็นไง มาเชฟแห้งชิมชิมคำใหญ่ๆหน่อยดิเอาเอาเอาชิมหน่อยชิมออกออกออกกล้องหน่อย
เออจัดจ้านเผ็ดเผ็ดเป็นกันเผ็ดที่หลัง
ชิมออกกล้องหน่อย
เผ็ดที่หลัง
ครับ
ลาบเหนือครับลาบเหนือ
ลาบเหนือ
เอาเป็นไงเป็นไง
ฝีมือพี่หานอร่อยสุดยอด
รสชาติ
ลาบเหนือเขาจะไม่ใส่ข้าวคั่ว
ไม่ใส่มะนาว
ไม่ใส่มะนาว
แต่ใส่เครื่องเทศแทนเครื่องเทศมะแขวนดีปี
เขาจะใส่เครื่องเทศมะแขวน เยปี แทนของไม่เหมือนกับภาคอีสานนะครับเพราะภาคอีสานเราจะใส่ข้าวคั่วใส่
อืม อืม
หนาว
มะนงมะนาวแล้วแต่ใส่บีใส่อะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่นี่ของเหนือ
อ่าเดี๋ยว
ของเขาสุดยอดโอเค
ของเหนือแท้
เอาเอาน้ำมานั่นดีมาไม่ขม เอาขมมา
นี่เหนือเหนือจังหวัดอะไรครับนี่
เหนือเชียงรายครับนี่
เหนือเชียงรายเลยนะเหนือ
เอถ้าเชียงราย
เชียงไฮ้ครับ
สุดเลย
คุกคิก
เชียงไฮ้
ถ้าเชียงรายจะลาบคุกคิก
อืม
เชียงไฮ้
ไม่ใช่เหนือแถวนครสวรรค์นี่นะเหนือเชียงรายเหนือจริงๆ
ไม่ใส่น้ำปลาเลยนะครับใส่เกลือครับ ใส่เกลือ ทุกอย่างทุกอย่างมาทำเป็นขวดเนี่ย
มันมันจะเก็บไว้เลยดีอันนี้พวกเดี๋ยวไปขาย
อดีตให้
เออ
เป็นไงครับพี่
ชิมดู ให้ชิมดู
เยี่ยม คำเลย
อ่า
ให้ดู
เอาเอาดิบไหม
ผมไม่กินดิบ <laughs> ไม่กินดิบ
ไม่กินดิบเหรอ เฮ้ย
นี่ไม่กินดิบ
หันหน้าหน้าเข้ากล้องด้วย
มันอร่อยมันเป็นไงมันต้องมันต้องต่างจากลาบอีสานเนี่ย
เออ ต่างกันไหม
มันต้องต่างจากลาบอีสานมันมันต้อง
นี่ลาบเหนือ
ไม่ค่อยได้กินอ่ะแต่ผมว่าอร่อยแล้วเนี่ย
ต่างกันตรงไหน
เทศหมดแล้วกินเครื่องเทศออกหมด
ตอนนี้เป็นช่วงการชิมครับ
ลกๆมันยังกินเลย
เออ
อือหือนั่งสวยๆกินลาบเลือด
อร่อยอร่อย
ลาบเหนือลาบเหนือไม่ลาบเลือดเครื่องในหลังเครื่องในลวก
ท้ายสุดสุดท้ายใส่เครื่องในแต่ต้องลวกก่อนนะเครื่องใน
เครื่องในต้องต้ม
อืมเครื่องในลวกก่อน
ทำไมไม่ใส่เครื่องในสดๆอ่ะพี่
มันไม่ได้ไม่ได้
มัน มันอันตราย
เหรอ
เครื่องในพยาธิมันเยอะ
ถ้าถ้าสูตรถ้าสูตรเหนือเราต้องลวก
ลวกก่อนลวกให้สะดุ้ง
อ๋อลวกให้สะดุ้งเครื่องในนี่ต้องลวกนะ
น้ำร้อนๆลวก
อ้าว
ไม่ใส่สดนะ
กุ๊กขอคารวะ
ร้อนไหมร้อนทีหลังเผ็ดทีหลัง
เชฟแห้งขอคารวะ
เดี๋ยวคั่วไปคั่วนะ
อันนี้คือเครื่องในลวกเมื่อกี้
อืมแล้วคนชอบมันได้สองอย่างอ่ะ
มาป่ะได้แล้ว
เนี่ย
เอาละขั้นตอนสุดท้ายคือใส่เครื่องใน
ใส่เครื่องใน
พริกเนี่ยปรุงหน่อยขอเครื่องเยอะแล้วใส่พริกมันจืด มากินใน
อย่างนี้ที่อย่างนี้ได้เยอะนะ
เอาเอาอะไรโก้
เปล่า นะพูดถึงอ่ะ
อะไรวะ
เออ
ทำอะไร
หม้อลวก
อ๋อหม้อลวกเหรอนึกว่าคาราโอเกะ
ยังไงยังไงกลุ่มกลุ่ม
เดี๋ยวไปปรุงอ๋อ
อ่ามามานั่งนั่งนั่งเดี๋ยว เคลียร์พื้นที่เดี๋ยวได้แบ่งแห้ง
อ่ะนั่งนอกจะนั่งนอกนั่ง
วันนี้ก็กินข้าวสามัคคีเหมือนเดิมครับเพื่อนๆต้อนรับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง มาร่วมกินข้าวด้วยกัน ลำแต้แต้ ลำแท้ลำว่า คลิปนี้แค่นี้เลยครับ